เช้าวันศุกร์ค่ะ กับหมา ม้า <laughs> ไม่ใช่หมาม้า บรรยากาศอาบแดดเหรอคะ ฮะแม่กับลูกอาคาบอลูซี่อาบแดด อันนี้ไม่ใช่อาบแดดนะ อันนี้อาบอากาศหนาวนะ ยืนมองอากาศหนาวๆ ดูบรรยากาศข้างบนนู้นก็เป็นกิ่งไม้หมดแล้วนะมีแต่กิ่งแล้วค่ะ เหลือแต่กิ่งแล้วนะคะ นั่นนะคะ มันมีนกบินอยู่นะ โอ้อากาศหนาวก็ยังมีนกบินอยู่ ดูดิดูดิดูดิ นกยังมีบินอยู่นะเนี่ย อันนู้นต้นคริสต์มาสต้นนู้นยังอยู่นะ ต้นคริสต์มาสยังอยู่เนี่ย เช้าตอนเช้า10 โมงเลยนะเนี่ยก็เป็นเช้าแล้วนะ แต่ว่าตื่นมา10 โมง <laughs> ตื่นมาก็ได้เวลาอาหาร ได้เวลาอาหารเช้า แล้วก็มารับชมบรรยากาศเช้าๆกับ หมาสองตัว ต้นนู้นน่ะมีเห็ดนะ กิ่งต้น น่ะต้นขาวๆ ต้นขาวๆต้นนั้นน่ะ มีเห็ด ยังไม่เดินไปดูเลยว่าเห็ดโตขนาดไหนแล้ว ต้นขาวๆนั่นแหละมีเห็ด เห็ดจะขึ้นบนต้นไม้เห็ดใหญ่มากเลยนะเขาเรียกว่าเห็ดเกือกม้า แล้วก็จะมีบนยอดไม้อ่ะ ไม่ได้เดินมาดูเลยนานแล้วอ่ะ ตั้งแต่ฝนตกมาไม่ได้ไปดูเลย ดูหน้าเรา ตอนเช้าๆกับม้าบรรยากาศ เป็นยังไงบ้างคะ มันภาพมันมัวมัวไหม <laughs> ปิด ไม่ได้ปิดกล้องก่อน เอ้ย ภาพมันเลยนั่น ได้อยู่เนาะก็โอเคอยู่ เช้าก็จะใส่เสื้ออุ่นๆหน่อยนิดนึง อยู่ใกล้หน้าต่างต้องใส่เสื้ออุ่นๆนิดนึง เพราะว่ามันเย็นเนาะ เราก็ต้องใส่เสื้อให้มันอบอุ่นไว้ก่อนนะคะ อันนี้คืออยู่ข้างบนแต่มองไปก็จะเจอข้างล่างเนาะ ใส่เสื้อให้อุ่นๆ ร่างกายต้องอบอุ่นไว้ก่อน บรรยากาศ กับม้าสองตัวเขาจะเวลาเปิดหน้าต่างมาจะเจอทุกวัน ก็จะมายืนมอง <laughs> ยืนมองเหมือนรู้เวลาเช้าเช้าเหมือนรู้เวลาว่าเช้าแล้วต้องตื่นมาต้องเจอเจ้าของอะไรประมาณนี้ เขาก็น่าจะประมาณนี้นะ พอเปิดมาก็จะเห็น ทุกวัน โอเคนะคะ เจอกันใหม่จ้า bye bye นะคะ bye bye น้องหมา หมาอาคาบอ เจอกันใหม่นะจ๊ะอาคาบอ ไปกินข้าวก่อนเด้ออาคาบอ มอง มองเหมือนรู้เนาะ